The Jeep need to be worm
อ่า
สวัสดีครับผมจาริเฟอร์ครับผมอยู่ผมในเกม
up อ่ะ
Siren Head เอ้ย Roblox ใน map Siren Head ไงผมอัดละ
เดี๋ยวสวัสดีครับผม
อัดแม่งเลย
ไอ้ปืนจากไหนเนี่ยกระสุนอยู่นี่
ผมไม่รู้ว่าผมไปหยิบอะไรจากปืนอ่ะมันมีอะไรด้วย
ได้ปะ
อาวุธป้องกันตัวแต่เอ้ยมีดาวกระจายให้ผมใช้ปะ
มันทิ้งไม่ได้เหรอ ตาย
ด่าไว้ผมใช้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันคืออะไรเดี๋ยวนะ
มี lightsaber ให้ผมใช้ไหมแต่งั้นอะ
นี่ไงผมรู้ละมันต้องทำอะไร
มานี่เลยเครื่องดูดฝุ่น อ้าวทำไมกูหยิบไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าผมเอามาปักไว้
แล้วก็
แปลกไหม
ไงได้แล้ว
เอามาดูดฝุ่นที่รถ
ไม่ได้ต้อง รถเหมือนจะเปิด
อ้าว
เราทำลายทรัพย์สินเนี่ยทำลายทรัพย์สินของธรรมชาติหรือเปล่า
รถกลัวรถระเบิดนะ
แล้วมันทำอะไรต่อ เข้าเหรอ
เปิดประตูปัก
มัน ต้องเข้าไปในรถหรือเปล่า
เสียงรถ
หรอเราก็ต้องเข้าไปในรถ
มือไอ้ตรงกระจกรถมีมือ
อู้นี่ไงต้องเข้าเปล่าต้องเข้าไปในรถหรือเปล่า
ต้องจับมือเข้าไปในรถจริงๆ
ที่บอก อู้ฉันจะได้ผจญภัยสินะ
ใครขับรถอะใครขับรถ
ผาจนภัย ผจญภัย
ให้มันต้องรอเวลาหรือเปล่า Living in
ไอ้รอผมเข้าน้ำแป๊บนึงผมเข้าน้ำแป๊บนึง
มันจะออก
เอาเข้าห้องน้ำมาเข้ามาเลย
โอ้เจ็บไปเลย
นึง
ตอนนี้
นะ
แก๊ป
เฮ้ยคุณปลดกิจจะต้องเข้าห้องน้ำสิคุณจะให้เขาอั้นเลยไง
อ่ะ ระหว่างรอ นะครับทุกคนก็ที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จึ้งจาริเฟอร์นะครับ <laughs> กดโปรโมท <coughs> ขอระบายคอแบบ
คุณ แล้วคุณแม่เนี่ยโฆษณาแวนออฟตัสเนี่ย
เขาไม่ได้จ่ายดิ
เฮ้ยสักวันเนี่ยจะมีเข้ามาจ่าย
ไม่ถ้าเราขายให้ตอนนี้เขาจะไม่ให้ เขาจะไม่จ่ายเรา
เฮ้ยเขาอาจจะเห็นใจอะไรแบบ
เฮ้ย cutscene แล้ว cutscene
โอ้อะไรอะ
ไม่เป็นแต่ทำไมรถกูกระตุกไปอย่างนั้นนะ
นี่ น่าจะเป็นเน็ตละมั้งไม่กับเซิร์ฟเวอร์ เอาละครับตอนนี้เรากำลังเงี้ยนไปนะฮะที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
งั้นเอาว่า cutscene ดีว่ะ
เซาเหรออู้
cutscene ดี <coughs> South Africa อะไรอย่างเงี้ยนะ
Resident Evil เหรอ มันบอกว่าเป็นถนนแห่งถนนของปีศาจอะ แล้วก็เลยไปเจอกับปีศาจใช่ไหม
แล้ว
เรา
เอาละครับตอนนี้เรารถเราไปไม่ได้
นี่มัน map Siren Head เราไงเราก็ต้องเจอ Siren Head แหละ
ใช่เหรอคุณมันเป็น Siren Head ใช่ไหมเนี่ย ต้องไปไงต่อ
เออน่าจะ Siren Head เพราะว่าต้นไม้มันแบบขามันขาต้นไม้มันใหญ่เกินไป
อะไรอ่ะ มันคืออะไรตรงเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้
นก
เอ้ย
นี่สวัสดีค่ะนี่แมงสาบนี่มันแมงสาบ
โอเคอยู่หน้าป้ายแล้วไหนๆก็อยู่หน้าป้ายแล้วสวัสดีครับผมจาริเวอร์ครับแนะนำตัวอีกที
เดี๋ยวนี่คุณอ่านอยู่หรือเปล่าเนี่ย คุณอ่านอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อาจอยู่
โอ้โหแล้วคุณ มาแนะนำตัวหน้าป้ายเลยนะ
ครับใช่
อเมริกันเหรออเมริกันอะไรสักอย่างเนี่ย
ไหนๆก็
To
ไหนๆก็แล้ว
camping เหรออ๋อ
วางไฟฉาย สวัสดีครับผมจานิเฟอร์ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องจานิเฟอร์ด้วยครับไหนๆก็
ไป ไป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 
มีเพื่อนเล่นทั้งทีเราก็ต้องอัดคลิปไปเลยเพราะว่าปกติผมไม่
มีลูกกระสุนไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
คุณมีคุณมีปืน
ค่อยมีเพื่อนเล่น
คุณมีลูกอ่ะคุณ
อันนี้คุณจบคลิปแล้วเหรอ
ยัง
ตอนนี้คุณจบคลิปซะแล้วเนี่ย
ปกติผมไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นไงผมเลยไม่ค่อยได้อัดอ่ะ
ไปไปไป โอ้มาเลยดีกว่าครับ
ผม มีเพื่อนเล่นเหมือนกัน
เดินมาเลย
มีเพื่อนเล่น Roblox
แล้วก็ยังติดพวกเรื่องการเรียนเลยไม่ค่อยได้มีเวลา
โอ้เออ
ตอนนี้ผมก็ต้องสละเวลาการนอนของผมมาทำ
เป็นธรรมดาของทุกคนเลยนะ อืมนี่ผมเป็นคนว่างมากเลยนะคุณเชื่อผมนะคุณต้องเชื่อผมนะ
ไม่
เชื่อดิ เฮ้ยคุณเชื่อผมได้ไงผมเป็นคนว่างมากเลยว่างทุกวัน
ก็คุณไม่เคยออนให้ผม
<laughs> เฮ้ยแน่คุณเอาไปพูด
ไม่ต้องพูดดิไม่ออนจนผม
ไม่มีไฟแช็กด้วยเห
ไปฉาย
ส
รอคุณ
ร้าง Discord นู่นสร้างนู่นสร้างนี่ใหม่หมดแล้ว
ไอ้บ้านน้ำมันกระท่อม
คุณเพิ่งมา on
ไม่หนึ่งนะมีบ้านด้วย
เอาเลยระเบิดภูเขาเผากระท่อมไปเลย
อะไรอะ 4 O เหรอ
ระเบิดภูเขา
ท่อมเอ้ยกระท่อม
อ๋อเหมือน
เผากระท่อมไง
มีของ
เขาบอกว่า
ท่อมมีของ
camping to
อุ้ย
get
หนัง จือหนังจือ
peace stay <coughs>
หนังจือ หนังจืออุปกรณ์เพียบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ
อุ้ยที่นอนนอนมาทุกคนนอนกัน
เดี๋ยวนะ
บอกว่าอุ้ยพี่กระต่ายตรงนี้ด้วย
มาเร็วทุกคนมานอนกัน
ทำ <laughs> ไมคุณแม่งทำเสียงกันวะ
ปะ
ให้คุณฟุกก่อนดีกว่าคุณฟุกเข้าไปนอนกันนะ <laughs> ผมเสียสละให้นะ
<laughs> ไปไหนนะ
เฮ้ยมันมีอะไรตรงนั้นด้วยอ่ะมันมีอะไรตรงนั้นด้วยอ่ะ
Siren Head ป่ะ
ไม่มันไม่น่าใช่อ่ะ
ปิด shader แล้วก็ไม่เห็นอะไร
มีแต่ป่าที่นี่มีแต่ป่าเต็มไปหมดเลย
ป่ายุทธ
พี่อย่าพูดอย่างนี้สิไร้คุณบินนะ เดี๋ยวเราคลิปคุณบินขึ้นมานะ
เปล่าเปล่าเปล่า เปล่าเปล่าเปล่าคุณก็อย่าพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวเขาก็รู้
เอ้ยนะ
มา
<coughs> อุ้ยคุณ Siren Head
เอ้ยเดี๋ยว
ไอ้คนยืน
ตัวเบลอเลยเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอาคนอยู่ไหนกัน
ไม่รู้ผมเดินไปตรงไหนละ
อ้าว
อยู่ตรงกระท่อมผมอยู่ตรงกระท่อมอ่ะ
คุณโก๊ต กลับไปรับเขากัน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเห็นคนละ
ตรงไหนเนี่ยคุณอยู่ตรงไหนกันเนี่ย อ๋อนี่ผมเห็นละ
นี่มีกระท่อมเอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้
อุ้ยเดี๋ยว
คือมีไม้กายสิทธิ์
นี่คุณถือได้ไงนะไม้ขนาดเนี้ย
มี
นี่
ไม้กายสิทธิ์
กระท่อม มีกระท่อม
คุณมหัศจรรย์ขนาดนี้เลย
ตอนนี้อยู่ไหน
มันต้องหาแฟ้มไฟแน่เลย
นั่นโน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 ่นหรือเปล่า
กัน
นี่
อะไรอ่ะ
อุ้ยหน้ากาก ตอนนี้คุณ
เฮ้ยน้ำมัน
เวอร์อยู่ตรงไหนละ
ไข่อ๋อให้หาฟืน
ที่ตรงนี้ตรงนี้นี่ใช่มันบอกให้หาฟืนมาใส่ตรงไหน
หาฟืน
เต็มตะเต็มเต็ม
สักแห่ง
เต็ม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 วิ
ไม่ได้ขวานด้วย ได้ขวานได้ขวาน
หน้ากาก วิผมใส่หน้ากาก
ใช่อ่ะ
สูตรเปล่า
อ๋อของฟืนนี่ไงมันให้เราเอาฟืนมาใส่ตรงนี้
ผมได้หน้ากากมาหนึ่งอันน่ะ
ใช่ปืนใส่อะไร
น่าจะเป็นของเก็บสะสมแล้วมั้งไอ้หน้ากากอะไรพวกเนี้ย
ใช่ไหม มันพอผมเก็บ
ไอ้ตรงนั้นมีอะไรอ่ะตรงนั้นอะไรอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวอะไรเลื่อนอะไรเดิน
อะไรอะ
ไอ้นั่นอ่ะ
ผมเก็บหน้ากาก
ไอ้มัน
อะไรอะ
แล้วมันมา
เดินอยู่นะข้างหลังข้างหลัง
ผมเก็บหน้ากากแล้วมันมาหาผม
ไหนอะ
กู
ตรงไหนผมไม่เห็นอะ
นั่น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 
คุ้มครองผมเลยดีฝ่า
ไหนอะมูหินนี่
ไอ อันเดอร์หัวกะโหลกอันเดอร์เดอะริปเปอร์อ้าว โอ้
วิ่ง
มาไล่เคียนมาไล่ฟาดมาไล่เคียนมาไล่ฟาดมันจองล้างจองผลาญชีวิต
เอ้า ไม่เห็นอะ เฮ้ยคุณมันมีไฟตรงนั้นมีถ้ำมีไฟอะไม่คืออะไรอะ
อ๋อผมขึ้นหลังคาแล้ว
เฮ้ยมีไฟคุณตรงนี้มีทาง แล้วตรงนี้มัน เฮ้ยคุณผมมีปืนนะเว้ย <laughs> คุณเข้ามาล่ะ
ไม่ยิงว่ะเราไอ้ปืนไม่ยิงว่ะ
ยิงแล้วมันยิงไม่ตายอะมันหนีไปเลยอะ
เร่งเสียงเกมสักนิด
เห็นด้วย
อะไรประตูเปิดไปไหนน่ะ
ขวานนะเว้ย
ประตูโดเรมอนเนี่ยดูสีก็รู้
อ้าว อุ้ยแล้วมันไปเลยอะ ว้าว ไหนว้าว
รีบไปรีบไปโกโกโก
อ้าว
ประตูตรงนี้แน่เลยนี่
ดูสีก็รู้ประตู
ว้าว
หนังสือ
โดเรมอน
หนังสือ อะไรอ่ะ
อ่านเลยเป็นเด็กฉลาดใช่ไหมล่ะเราอะ
อ่ะมากากอะไร
เป็นเด็กฉลาดต้องอ่านหนังสือเยอะๆนี่ดูหน้าด้วยอ้าวไม่ใช่ไอตายนี่หว่าผมคิดว่าหน้าไอตาย
เอา บอกเอา เดี๋ยวไอสไตล์อะไรจะผมยาวขนาดนั้น
ไม่หมายถึงไอจนตายอะ
เฮ้ยเดี๋ยวโควิดเปล่าไอจนตายเนี่ยแปลกๆนะ อุ้ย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  เกิดอะไรขึ้น
ไอผมไอ
ตอนนี้คือแบบแบตเตอรี่ผมหมดอะทุกคน
แล้วพอผมก็หมด
ผมยังไม่หมด
ใช่มันใช้นะ
นำเลยคุณนำเลย
แต่ผมมีไฟฉายอะ
ผมเลยไอ้ยมีเทียนผมมีเทียนผมมีเทียน
ผมรอดตายละ เออเทียนใช้ได้อยู่
เป็นแค่เทียนไข จะเทียบเอ้ยลิขสิทธิ์
มีไฟฉายน้ำคนมีไฟฉายน้ำ
ตอนนี้ <laughs> ทางตัน
ตัน ตันครับ
มีนี่อยู่ไฟแช็กอยู่
มีเทียนมีจานเทียน เอ๊ะ
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs>
สับแม่งไอ้สับแม่ง
เฮ้ย ผมบีบคอมาจบเลยนะคุณ
สักพักแม่งวิ่งมาหาเราอะ
<laughs> อาจจะวิ่งแบบแค้นอะไรเงี้ย
อ้าว <laughs> ไป
คนนำทางคนนำทางนี่ยังไงอ่ะ
<laughs>
ผมว่าตรงนี้แหละตรงประตูนี้แน่เลยเนี่ย
สวัสดี
ได้ทางนี้เรายังไม่ได้ไปเนี่ยทางเนี้ย
อุ้ย เจเช่
เสียงใครเดินทางซ้ายอ่ะ
ใช่เหรอผม
โอ้ยของร่วงของร่วง
ข้างหน้าเราอ่ะ
อะไรอะไรเกิดขึ้น
เอามา
อุ้ย
มีการของร่วงด้วย
ฝั่งซ้ายมีฝั่งซ้ายมีฝั่งซ้ายมีตัวฝั่งซ้ายมีตัว
เอ้ผมฟังผม นี่เกินไป อุ้ย
โอ้ยอีผีมึงมายืนอย่างนี้เหรอ
เสียงอะไร อะไรอ่ะใคร
หุ่น
มีอะไรเลย
ผมจำหุ่นตัวนี้ได้ แล้วคุณไปหามาทำไมเดี๋ยวแล้วคุณก็
ได้ปะเนี่ย อุ้ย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  อุ้ยตกใจหมด <laughs> มีประตูอ่ะตรงเนี้ย
<coughs>
ไปไหนอะ เหมือนเขาวงกตเลยอะมันเดินในเขาวงกตอะ
ก็เข้าวงกตไงแล้วอ้าว
ร้อยทางเดิม <chuckles> อะไรอะ
ใช่ทางเดิมผมจำไอ้เช่นนี้ตกได้
ลิปสติกเสีย มีหลาย โอ้ my god โอ้ my god
อ้าวมันมาแล้วอ้าว
เฮ้ย
Cartoon Cat Cartoon Cat โอ้ไม่
อ๋อเรียบร้อย
ไม่นะ
เรียบร้อยมีคนเดท
ไม
ไม่นะ
่
ไม่นะ
เห็นกอกับประตูไปนะเกาะแล้วก็แตกเลยอ่ะ
เอ้ยของหายหมดเลย
ไม่นะ
แล้วคุณไปไหนเนี่ยคุณไปเกิดไหนแล้วเนี่ย
ขวา
โจไอ
ขวาน
Cartoon Cat
โอ้พระเจ้า
โอ้ my god หนี
อุ้ย มันวิ่งตามคุณไปอะ
นี่คือการฆาตกรรมการสังหารโหดต่อหน้า
รอดแล้ว รอดแล้วผมรอดแล้ว มันต้องไปไหนอะปัญหา
เออไอ้ยมีอาวุธ
โถ่เอ้ย
อาวุธเก็บได้ป่ะ
อ่ะฮะ
ซ่อม
โอ้ชิบหายแล้วคุณชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ซ่อมได้หรือเปล่า
โอ้ของที่เก็บมาทั้งหมดหายจริงๆอะเนี่ย
หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วคุณ
ปืนอ่ะ
เอ้ยยัง
ตามผมมา ผมกำลังวิ่งไป
ผมกำลังวิ่งไป
ตรงไหนไม่รู้ผมหมูลงมาแล้ว
ตรงไหนไม่รู้แกพวกผมนั้นเริ่มต้นใหม่ นะครับ
ผมกำลังวิ่ง comeback กลับมาอยู่
<coughs> ผมมาแล้วผมมาแล้ว
บอกนะคอมแบ็กกับพร้อมกับตูนแคทอ่ะ
ไม่เอาของหล่นหายไปเลยเหรอ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วอะผมวิ่งหนีมันมาเมื่อกี้เนี่ย ไม่อยู่แล้วอะตรงเนี้ย
เอ้ยเทียนจุดไม่ได้อ่ะ
แต่เมื่อไม่อยู่เราก็ต้องฉวยโอกาสนี้เพื่อไป
อะไรข้างหน้าน่ะมีฟันด้วย ไฟตัวอะไรปะ
สงสัยมันฆ่าหมาแล้วมาห้อยไว้
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันหมานั้นป่ะหมาที่มันอยู่คู่อะ
การ์ตูนด็อก
อุ้ยตกใจคุณฮัลโหล
ไอ้การ์ตูนด็อกนั่นไงใช่ไหม
มันมีด้วยการ์ตูนด็อกเนี่ย
มี
อุ้ย
คุณไม่เคยติดตามผลงานของตาเทเวอร์นั่นไง
ฟัน เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เอ้ยพั่ว ได้ป่ะพั่ว
ได้หรือ
พั่ว ไม่ได้
ไอหมานั่นเห่าแน่นอนเอ้ยตรงนี้ทางตรง แบบมีพรมปูให้เลยอ่ะ
ตรงที่ ทางตรงที่มืดสนิท
แบบ
ไม่มีอะไรเลย
เป็นพรมปูพร้อมให้เราวิ่งหนีผี
<chuckles>
คนมีไฟอะไม่วิ่งนำหน้าผมอะไม่ต้องให้ผมวิ่งนำหน้าโถอะไรก็ไม่รู้
เราอาจจะวิ่งไปแล้ว คุณวิ่งเร็วอ่ะอุ้ยเจ็ดเคลลนคลางลนคลางทำน้ำมันพราย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ย
บันได
เท่เนี่ย ปิดด้วยดิคุณเดี๋ยวมันจะเข้ามา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรเหรอ
อ้าว ที่ผมกดอะไรไม่รู้อะ
มีอะไรเหรอ มีอะไรเหรอ
on open <coughs>
อันนี้ก็ไม่ได้ ต้องไปฟังนู้น ต้องเดาดูว่าอันไปเป็นประตูไหน
หาย
เอ้า
เฮ้ย
ผมกดที่เชิงเทียนนะ
ไอ้ แค่ลูกปั้น
โอ้ยชีต
มากันย่าง
พี่รูปปั้นมันมา
มากันย่าง
รูปปั้นมาหาเราอะอ๋อนี่คุณต้องมากดตัวนี้มั้ง
ผมกดแถวแถวเชิงเทียนอะไรสักอย่าง
นี่ประตูนี้ประตูนี้
เอ้ยกดมาเลยกดมาเลยตรงนี้โคตรสว่าง
คือ โอ้โห
ให้ความรู้สึกปลอดภัยไปเปาะหนึ่ง
คือเราแม
โอ้เยี่ยม
อะไรเนี่ยคือ เราไม่เจอไอ้นั่นเลยนะ
เยี่ยม
ยังไม่เจอ Siren Head
หัวลำโพง
แต่เราเจอ Cartoon Cat แล้วไง
ใช่
ไอตัวที่
โดนแคทเขมือบแล้ว
jump scare พวกคุณตอนแรกอะ
เออตรงไหนเนี่ยจะต้องไปไหนอ่ะ
แล้วเรามากระโดดกันทำไมตรงนี้
นี่ นี่มีของอ่ะ
เออคุณ
เฮ้ย โดน
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
อาวุธเยอะ
คุณลากอะไรอ่ะ
เอ้
อาวุธวัตถุปกรณ์ทุ่มหัว Siren Head
ย
คืออะไรอ่ะ
อ้าว
เขาจะไปทุบหัว Siren Head
คือวิ่งแม่
รูป
แน่นอนเลย
งเลย
มันเป็นรูปปั้นนะ มันเป็นเหมือนรูปปั้นอ่ะ
เอาไว้ไหนอ่ะ
มีความสุขเนาะ
เอ้ย
เขาดูมีความสุขมากเลยนะครับ เฮ้ยอะไรตรงนั้นอ่ะมันมีอะไรทุกอย่างอ่ะ
แหม่ เฮ้ย
ไม่มีของเต็มเลย
เอาอ่ะหมอกเริ่มมาบรรยากาศหมอกเริ่มมาแล้ว แล้วคุณก็ยังจะถือเทียนแม่งแดงแปะเลยแดงเสียแสงที่แดง
ไงเออมันมืดไงคุณ รถทหารเนี่ย เอาละ
ที่เก็บเนี่ยมันมีของตรงนี้ด้วย มาละ
มันบอกว่าเลคอะไรวะเนี่ย มันบอกว่าต้องไปทางนู้นอ่ะ เป็นสวนสนุกเหรอ
ตรงนี้มีอะไรเอ่ย
อุ้ยมีเห็ดมาริโอ
มาริโอ กินเลยกินแล้วกระโดดสูงกินแล้วตัวใหญ่ขึ้นนะครับเด็กๆทุกคนควรกินเห็ดไว้เพราะตัวจะขยายใหญ่เหมือนมาริโอ
แชร์ กินกินแล้วนั่นอ่ะคุณกินแล้วนั่นมันใหญ่นะกินแล้วมันใหญ่นะ
รู้ไหมว่าเห็ดอันไหนมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่มันมีของตอนนั้นเหมือนจะมีของวิ่งไปดูแป๊บ
ทางที่ดีนะทุกคนต้องเลือกเห็ดจุดสีแดงๆนะครับเพื่อจะได้โตเหมือนมาริโอ
โอ้ เอ้ย
ใช่
เดี๋ยวนะเห็ดจุดสีแดงนี่มันมีหลายชนิดอยู่นะ
อย่าสรรหาทำตามนะเดี๋ยวตาย
ไอ้ปืน ปืนมาเก็บเร็วมาเก็บปืน
ผมอยากใส่หมวกอ่ะผมอยากใส่หมวกอัน
เก็บปืนอะไรอ่ะ
ต่างแห้งอยู่ไหนอะ
นี้อ่ะ
อ่า
ผมมีปืนแล้วอ่ะ
ต่างแห้งเนี่ยปืนพกเนี่ยมาเก็บเร็ว ถัง
แล้วเนี่ย
จากตัวปืนเนี่ย
มีปืนแล้วยังไงล่ะ คุณไม่เห็นจริงๆเหรอ
กดเก็บไม่ได้มันกดเก็บไม่ได้
<coughs> นี่ชี้ตรงปืนเนี่ยคุณมันมีขึ้นอยู่ เดี๋ยว
อ้าวอ้าว อ้าว
อ๋อมันบอกว่า
เห็นไหมน่ะ
อ้าว
เบเกต
ว้า
ฟอร์ม มันบอกว่าไอ้นี่ปืนที่ยังไม่สามารถใช้งานได้ มันต้องไปหา อุปกรณ์อ่ะ
กระสุนเป้ากระสุนหมด
พวกคุณดูสนุกกันมากเลยนะ คุณนายดูสนุกกันมากเลย
เอ้ยสวนสนุกโอ้
เอ้ยคุณ
เนี่ยแหละ
เอาไปย้อนวัยกันดีกว่า ดูสนุกจังเลยอ่ะ
เอ้ ไอ้รางรถไฟไอ้รถไฟมีตู้ไอ้ตู้รถไอ้ตู้รถไฟด้วย
เฮ้ยมันไปไม่ได้มันปิดแล้วอ่ะ
โคตรมีความสุข
มันต้องหาอะไรแน่เลย
ไปได้
โคตรมีความสุขเลย
<laughs> คุณดูมีความสุขไง
มาหาของ
ไอ้
ใช่มันต้องหาของ
ก็นานๆทีคุณจะมาเล่นด้วยที
ใจเย็น <laughs> ใจเย็น
ตอนเหรอ
อุ้ย
นี่อันนั้นเหมือนจะมีอันนึงไอ้ที่ดึงอ่ะไอ้
อะไร โอลาเซียม
เนี่ย
มันบอกว่าเป็นรถของรัสเซียอะไรสักอย่างอะ เฮ้ยทำไมหัวผมไม่มีอ่ะ คุณลองดูเงากันดิ
แน่แน่
ดูเงาอ่ะ
แน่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 
ไอ้ลองขึ้นมาดูข้างบนป่ะเนี่ยบนสะพานมา
ขึ้นได้เหรอ
อะไรกำลังสนุกเลยโต
ไม่ได้
อุ้ยตรงนี้มีทางขึ้นด้วยมันคืออะไรเนี่ย
ไม่มีของเต็มเลย
ไปเลยครับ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 
อุ้ยจึ๊บจึ๊บอ้าวขึ้นไม่ได้
มุ่งหน้าสู่
เนี่ยมีอันนึงเนี่ยมีอันนึง
แลนด์มาร์ค
อุ้ยอะไรอ่ะรูปปั้นมีแต่รูปปั้นเต็มไปหมดเลย
ที่ดึงอ่ะไอ้รูปปั้นละให้ลากไปเนี่ย
โอ้ หรือว่ามันต้องไปหาที่ทำบูชาอะไรหรือเปล่า
แม่งวางตรงนี้แป๊บนึงสำรวจตรงนั้นแป๊บ
ต้องมีที่บูชาแน่นอนเลยไปได้เหรอทางนั้นอ่ะ
ผมไปจับ
เนี่ยมันเจออีกแล้วเนี่ยรูปปั้นเนี่ย
มีเยอะจังเลยอ่ะมันต้องเอาไปใส่อะไรแน่เลย
ไง คุณดูผมคุณดูผมคุณดูผมไง
เฮ้ย
ฮือ
ได้ลากแล้วงั้น
ฮือ ฮื อฮือฮือมาดิฟาดมาดิฟาดมาดิฟาด
นี่กูจะไปฟาดหน้าใครเนี่ย
มาดิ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 อีผีตัวนั้นก็มาอีผีตัวไหนก็มา
อะไรวะเนี่ย คุณนี้ได้ไงวะไอ้ตัวนั้นไม่มีอะไรอ่ะผมเห็นอะไรด้วย ตัวนั้นมันมีอะไรกันเนี่ยน่าสงสัยจริงๆโอ้โหเดินแบบ งั้น
แต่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 
โอ้ ย
แต่แต่แต่
อุ้ยชิบหายแล้ว
เอ้ ยติด
หายแล้ว
ติดติด
ผิด ของผิด ชิบหายแล้วคุณ ช่วยผมด้วยผมติด
ทำไมผมไม่มีปัญหาเลยวะทำไมพวกคุณมีปัญหากันจัง
ผมไปไม่ได้ มาละ
เจอรูปปั้นอีกแล้ว
น่าจะต้องเอาไปใส่อะไรแน่เลยแต่ผมเอาขึ้นไม่ได้แล้ว อุ้ยอุ้ย
อ่ะมันกดปล่อยมือยังไงเนี่ยมันปล่อยมือไงวะ
ต้องล่วง กดคลิกที่รูปปั้น
ต้องคลิกอีกไอ้กดคลิกทีมน่าจะกดคลิกทีม
ที่รูปปั้นอ่ะ
แหมเพราะว่าตรงนู้นน่าจะเป็นฝั่งขวา
ผมมันถืออย่างเดียวเลยผมมันถืออย่างเดียวเลยอ่ะ
เนี่ยคุณผล
เนี่ยตรงซากรถอ่ะตรงซากรถเจอเป็น
นี่คือผลกรรมของคุณหรือเปล่า
4-5 อันเลย
ผมว่ามันถูกใจผมแล้วแหละ
ผลกรรม ใช่เหรอ
อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนรถไฟ
มันไม่อยู่ตรงไหนผมอยู่
ไอ้ล่วง
ตรงนั้นอ่ะผมอยู่บนสะพานลอยอ่ะ
ไอ้ใครก็ได้ดึงฉันขึ้นไปทีอย่าลังฉันไว้อ้าวผี
อะไรอ่ะ
อยู่ไหนอะทุกคนอยู่ไหน
ผมไม่รู้ผมตอนนี้ผมอยู่ตรงร
อ้าล่วง <coughs> ผมล่วงลงมาข้างล่าง
ถที่มันไหม้อ่ะ
ผมอยู่ตรงบนสะพานลอย
ปัญหามันเอาไปไหนอ่ะ
หมุนต่อหมุนต่อ
ไอ้เสียอะไรเสียอะไร
หมุนต่อ ไงหมุนต่อหมุนต่อดิครับรออะไรเดี๋ยวอีผีมาเดี๋ยวเหวี่ยงอัดหน้า
มันเป็นแบบที่มันไม่บอกอะไรเลยว่าต้องทำอะไรอ่ะ
ผมเห็นไอ้ตารถบรรทุกมีอะไรด้วยอ่ะ
ฮะตรงไหนนะคุณ
ของผมตรงข้างล่างใต้สะพานอ่ะ
เอ
ข้างล่างคารอสโอ้ย
มาแล้วนะอุ้ย
มันมีอะไรด้วยมองไม่เห็นอ่ะเอาไฟฉายไฟมาหน่อย
อาจจะเป็นผมก็ได้เพราะ
นี่นี่
อยู่ตรงไหน
ผมเดินอยู่ใต้สะพาน
นี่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 
ไม่เห็นอะไรเลย
นี่ตานั้นมันมีอะไรด้วยอ่ะเมื่อกี้เหมือนเห็นดูไกลๆมันเห็นอะไรบางอย่างอ่ะ
อ๋อ
ไฟหน่อยไฟหน่อย
เฮ้ยรูปปั้นอีกอันของคุณโค้ด
ไหนอ่ะ
มันมีหน้าอุ้ย
อุ้ยมีงูเหรอ
อะไรอ่ะ
มีงูเหรอเนี่ย
ผมไม่เห็นอ่ะ
งู เหลืองงูเหลือง
งูเหลือมหรืองูเหลือง
ฉกเหรอ
เหลือง
ไม่ฉกเนี่ย
อันเนี้ยขนคนเดียวเลยขนคนเดียวเลยเนี่ย
ต้องทำอะไรอ่ะมันไม่บอกอ่ะ
ขนคนเดียวเลย
เกมมันไม่บอกเลย
เนี่ย อีกอันนึงนี่อีกอันนึงอีกอันนึงนี่ขนไปคนเดียวเลย
ให้มันได้อ่ะ
ไปแล้ว <laughs> ยาฮู
นี่นี่นี่มีอีกมีอีกนี่มามีอีกมามามา
อันได้เลย คือตรงนี้อะไร
หนัก
เดี๋ยว
อ่ะ
ตายเนี่ยเป็นภาระกูจังวะ
ลากไป มามาเดี๋ยวแปะพา
มันไม่มีอะไรเลย
เหมือนพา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 ไอ้เนี่ยมันยกของไอ้สาวอะ
เหมือนกูเดินช้อปปิ้งกับสาวอะอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยสามสี่เนี่ยสามสี่อันเลยตรงเนี้ย
ใช่เหรอ อันนั้นเหมือนคุณแม่งเหมือนคุณโดนใช้แรงงานอ่ะตอนเนี้ย
ใช่ผมเป็นทาสมันแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ทาส บ้าเอ้ยนี่คุณถูกแบบว่าอุ้ยอะไรอ่ะกล่อง
นี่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 เอาเนี่ยไปด้วยเนี่ยไอ้เนี่ย อีก
ไอ้คุณแม่งไปอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย แม่อยู่ ไปตรงเนี้ย แบตเตอรี่ไม่ใช่
นี่ด้วยนี่ด้วย
เอ็นโอเหรอ
นี่ด้วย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 อีกสองอันอีกสองอัน
มันเกินขีดจำกัดแล้วคุณ
มันอยู่ตรงไหนเนี่ยคุณอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวหยิบเอง
เนี่ยมันเกินขีดจำกัดแล้วมันเริ่มปล่อยออกแล้ว
No I see ผมไม่เห็นพวกคุณ
อยู่ข้างบนสะพาน
นี่คุณเหมือนกับว่าเป็นแบบ งานพลาดอะ
นี่มีอะไรมาเนี่ย
สมัยก่อนที่มีการนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ที่พัสดุ
ว้าวเฮ้อ
ไม่เป็นไรวะเนี่ย
พัสดุเก็บได้เปล่า
เวียง
มีอะไร
เวียงเวียงกูเวียงกูเวียงกูวีนกูเวียง
ได้อันเดียวอะ
เง
ใช้ได้อันเดียว
นเหมือน ผู้หญิงไม่ได้กระเป๋าแบรนด์เนมไปกูเวียง
งงอะมันเป็นแมปไม่บอกอะไรผมเลยว่ามันควรทำยังไง
ฮือเวียงดิครับเวียงดิครับรออะไร ใครเข้าออก
เฮ้ย
Discord อะไร แล้วกูวางของ
เฮ้ยพ่อ
เอาว่าเรามาหานั่นก่อนเราหาคำตอบก่อนว่า ไอ้ ไอ้รูปปั้นนี้มันคืออะไร
แต่มันไม่มีบอกเลยว่าเราควรทำอะไรอ่ะมันไม่มี quest บอกอ่ะ
หาคำตอบก่อนว่ากูจะปล่อยรูปปั้นอีกตัวยังไงวะเนี่ย
ลากรูปปั้นตรงไปเรื่อยๆ
ปล่อยรูปปั้นออกไม่ได้
<laughs> ช่วยด้วย
เดี๋ยว
ช่วยด้วย
ลากรูปปั้นไปตามสะพาน
ปล่อยมือสิปล่อยมือ
ปล่อยไม่ได้โอเคได้ละ
คุณวิ่งไปไหนอ่ะ
เร็ว
ลากไปตามสะพานเฮ้ยจะเอาออกทำไมอ่ะ
ไปแล้ว มี ไม่มี
โอ้
สำรวจตรงนี้เอ้ยนี่มันมีอะไรบางอย่างด้วย
นั่นน่ะ
เปล่าวะ
กูโลภกูโลภกูโลภอีกแล้ว <laughs> กูโลภอีกแล้ว
ลากแล้วเดินตรงไปเรื่อย
ไอ้คุณ เพื่อนคุณบอกให้ลากแล้วตรงไปเรื่อยๆอ่ะตรงไหนอะคุณไม่ต้องลากไปไหนอะ
นี่มี
ๆก็ตรงไปเรื่อยๆตรงไหนที่มันมีหมอกตรงนั้นแหละ
โอเคทุกตรงอ่ะ
ข้างหน้าเลยอะ
ทุกตรงเลยมันมีหมอก
ลาก ให้ลากครบคนเลยเปล่าให้ลากครบคนเลยเปล่า
โอ้ ลากแค่อันเดียวก็ได้น่าจะได้นะ
เอา
ไม่ครบคนเลยไหมครบคนเลยไหม
ก็ดูดิผมโลภขนาดเนี้ยกูจะไป
นะ
ไม่
ไงวะเนี่ย
ต้องทุกคนหรอกไม่ต้องทุกคนหรอก
เฮ้ยหมอกเหรอนี่หรือเปล่าใช่ตรงนี้เปล่า
ตรงไปเรื่อยๆเลยใช่
ดูดิ
โอ้ยนี่มันเหมือน
ๆแต่ ระวังตกนะไอ้คนที่ลาก
ผมไม่โคตรโลภอ่ะ
โอ้
เยอะๆไอ้คนที่ลากเยอะๆระวังตกนะ
เอ๊ะตรงนี้มันอะไรอะเนี่ยมันมีอะไรสักอย่างอ่ะ
อะไรแค่นี้มันจิ๊บจิ๊บผมบอกเลย ดีกว่าลากกระเป๋าเมียไม่ใช่
เฮ้ยมันคืออะไรอะตรงไหน
<laughs> ไม่มี
อุ้ยอุ้ย
ดันรถ
โอ้ โอ้ my god คุณออยผมเตือนแล้วนะ <laughs> ผมเตือนแล้วคุณ
<laughs>
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย ล่วงแน่ล่วง
กูดับเลย
เรียบร้อยไปแล้ว
กูดับเลยอินนิ่งอะไรไม่รู้ผมรู้แค่ว่าผมวิ่งอยู่
<laughs> มันน่าจะมีจบหลายรูปแบบนะเรามาจบรูปแบบไหนเนี่ยปัญหา เอาแล้ว
รู้แต่ว่าผมเป็นคนที่เล่นไม่จบเพราะว่าเรื่องมันยาวนานเหลือเกิน
มี end credit เยอะว่างั้น
นะ
อ๋อ
ตอนแรกใต้ต้นไม้มันมีอะไรขาวๆด้วยแล้วมันหายไป
ว่าต้องให้ผู้รู้ทางมาเปิดทางจริงๆอ่ะคุณน่าจะเข้ามาแล้วแบบ ผู้รู้
ใครวะ
แบบเป็นมหาปราชญ์ผู้รอบรู้
ใช่แล้ว
หา
เขาพูดถึงใครวะ
คืออะไรอ่ะ
ปลา
เป้า
เนี่ยผมเห็นอะไร
เฮ้ยเสียงคุณดูเบามากเลยอ่ะผมได้ยินเสียงคุณเบามากเลยนะ
ใคร
ใครอ่ะ
ใคร
ใครอ่ะเขาพูดถึงใคร
อ่ะ
พูดถึงผู้ใด
รู้ โยไคเปล่าชื่อโยไคหรือเปล่าใน Discord อ่ะ
โยไคสวัสดีครับ
จะเรียกว่าโยโย่ก็ได้นะ
ไงเขามาแล้ว
อ๋อโยโย่ใช่ เสียงคุณเบามากเลยนะ
โยใครอะไร
กลับมาแล้ว
อันนั้นตัวอะไรน่ะ
กลับมาแล้ว
ตัวอะไรน่ะ
อะไรอ่ะ
กลับมาแล้ว
นั่นมันตัวอะไร ไปได้หรือเปล่า
อู้
คุณมีผีตามหลังอ่ะ
เหรอ
เชื่อด้วย
ตามหลังเลย
เปล่ามันหลอกผม
อ้าวคุณตอนนี้มีตัวอะไรด้วยมาสำรวจหน่อย
มาเลย อะไรอ่ะ
โอเคเนี่ย
อีเลย
ไม่ต้องสนใจมันวิ่งเข้าไปในอุโมงค์
ว้าว
เอ้ยคุณ
โคตรเท่เลยสู้พระเจ้า
นี่อะไร
เฮ้ย
โคตรเซ็กซี่ไม่ใช่
คุณไปเอาไฟฉายไว้ตรงไหน
ไป
ดีกว่า
คุณต้องวิ่งเข้าไปในอุโมงค์คุณ
ไปกันเถอะ
ให้ผมไม่มีไฟฉาย
ไปกันไป
ไปคุณเมย์
โอ้เออ มีอะไรเหรอ
ว้าว อะไรอ่ะเต็มไปหมดเลย
ประตูเปิด
อะไร
หันหลังก่อนเนี่ย หันมาก่อน
คุณ
แหม
อะไรเนี่ย
กำลังจะเข้าอุโมงค์นั้นเลย
อู้
ปืนเก็บได้เปล่าเก็บได้ด้วย
เฮ้ยมือครับมีอีกไหม
ปืนเหรอ แล้ว <chuckles>
ดูก่อนเผื่อมีเศษขวดเอาไว้ทุบหัวผี
ผมมี
บอกเลยนะ
แค่ขวดแค่ขวดพูดปุ๊บขวดอยู่นี่
ใครอะ
คนที่มีปืนต้องอยู่ข้างหน้าเลยนะครั้งเนี้ย
ไอ้คุณจัดไปคุณอยู่หน้า
ใครมีปืนต้องเป็นสายแท้งเลยนะจังหวะเนี้ย
แม่นปืนเปล่าแม่นปืนเปล่า
เฮ้ยคุณต้องนำแล้วเนี่ย
เล่นวาโลบ่อย
หวังว่าจะ
ไปคุณนำเลย
วาโลบ่อย
หวังพึ่งคุณได้นะ
นี่เราน่าจะ
วางไม่อย่าวางเลย
อยู่ในเกมเลยเปแล้วคือแบบให้ทุกอย่าง
ขอไปฉายหน่อยครับ
โอ้ยเน็ตเป็นไรอ่ะ
ไม่มีตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลย อุ้ย
เอาผมจะมองอะไรเห็นไหมเนี่ย
อ้าวจุดดีๆก็มาที่นี่
ไปทางไหนบอก ไปทางไหนครับนำบอกด้วย
ผมไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ย
ว่าในอุโมงค์
ทำไมผมมาโผล่ที่นี่อ่ะ
โอ้ไม่นะหมอ
ไหนอะ
ตอนนี้คุณอยู่ไหนอะปัญหา <chuckles>
เฮ้ยเฮีย
อุ้ย เอ้า คุณเจออะไรอ่ะ ผมไม่เห็นอะไรเลยอะ
ไอเด็ก ไปจำสแกนใส่อย่าบอกกูรู้เจอไอตัวเนี้ยเฮีย
พวกคุณอยู่ด้วยกันหรืออะไร
แหมคุณ ไปกดอะไรอ่ะ ผมไม่รู้ว่าไปทางไหนอ่ะ
พวกคุณอยู่ด้วยกันเหรอ
บอกนะอยู่ บอกนะว่าเดินไปเนี่ย
เขารีบ ใช่ไหม <chuckles>
เนี่ยปุ่ม
ไม่กล้าไปไหนเลยกู
กดแล้วไม่มีอะไรอ่ะ
ไปไหนน่ะ
ใช่อ่ะมันมีอะไรตรงนี้ด้วยคุณ มันเป็นตรงลิฟต์อ่ะ
3 2 1
ใช่มันคืออะไรอ่ะอุ้ย
อ่ะเฮ้ย
ปะ
บอกนะเขาไปนั่นน่ะ
อ้าว
อ๋อน่าจะเจอกันอ่ะ
นี่ไง
นี่อ่ะจริงด้วย
อ้าว แล้วผมไปไหนมา
แบตเตอรี่
ไม่พวกคุณไปไหน
ไม่คุณ
เก็บ
กันมา
ลืมไปไม่มีไฟฉาย
ต้องมีไฟฉายถึงจะเก็บได้ <coughs> ผมไม่รู้ผมเดินเข้าไปในถ้ำอ่ะ
คนมีไฟฉายเนี่ยเก็บแบตเตอรี่หน่อย
อุ้ยไฟน้ำ
ไม่รู้อะ
<coughs> อ้าว
ผมไม่เห็นมีวี่แววว่าแบตผมจะหมดเลย
เนี่ยแบบ
ก่อนกดเพื่อเคลียร์กดเพื่อเช็คก่อนดูก็ได้เนี่ยกดไฟฉายเนี่ยข้างหลังเนี่ย
เกม ข้างหลังคุณอ่ะ
ผมกดแล้วใจกดอะไรแล้วผมวางใจฉายผมกดแล้วผมก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
กดวางไฟฉายก่อน
น่าจะประกอบแล้วมั้ง
งั้นแก้วผมเป็นผมดูมันเป็นเด็กดอกอ่ะ
มืดมืดมืดกันเลยตอนนี้มืดกันเลยไม่เห็นอะไรเลย อุ้ยอะไรอ่ะ
มีไฟฉายช่วยผมหน่อยผมมองไม่เห็น
เอาเลยครับ โอ้ยมีมีดด้วย
อีผี
ไหนต่อมืดตื่น
ใช้
โอ้ยมีดิวโดโอ้ยไม่ใช่
อ้ายแหม
ไป
ไหนอ่ะอ้าวมันไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้รู้แค่ปีน
ไม่มีทางไปอ่ะนี่เปล่าเนี่ยบนนี้มีทางขึ้นอยู่
เจออะไรเนี่ย อู้มันคือไม่ได้
ไม่มีทางขึ้นอ่ะ ไปทางเนี้ย
คนนู้นเหรอ นั่นไงเจอละ
ทาง
เอา
เว้ยนี่ไง
Can see เราเล่นแบบ <laughs> คนเล่นไม่เป็นเลยนะ
ใช่เรามาแบบหลับหูหลับตา
อุ้ยนี่ไง มันผมไม่เห็นคำแบบ quest เนี่ยเลย
อุ้ย
อะไรไหมเนี่ย เอาแบบเนี้ยแหละคนมีปืน
เสียงอะไรด้วยอ่ะ
ต้องแล้วล่ะ
นี่ผมไม่รู้ทางอ่ะ
คนมีปืนนำหน้าฮะผมถือไฟฉาย
ก็ไม่รู้อ่ะ
ทำหน้าแล้วผมรู้ทางไหมเนี่ยผมยิ่งมี
ผมอยู่กลาง
skill หลงทางอยู่
อ้าวไฟฉายไปถือด้วยอีกข้างอ่ะ
โอ้ย
มันทิ้งไม่ได้สิ
ผีมันจะวนเวียนอยู่แถวๆตัวคุณ
ให้คนไปฉายให้คนไปฉายนำดีกว่าเดี๋ยวผมอยู่ตรงกลางให้
อุ้ย
มันจะวนเวียน
อ้าย อีผี
ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวถ้ามันโผล่มาเดี๋ยวยิงให้
โอ้ตกใจอ่ะตกใจเลย
ถ้ามันโผล่มายิงเลย
เดี๋ยวผมโผล่
ไม่ใช่ยิง
ที่ผมตกใจ
มาเขา
กันเองนะ
เอ้มันยิงกันเองได้เลยเหรอ
ไม่น่าได้อ่ะนี่ใครอ่ะอ๋อไม่ใช่
อ่ะหรอมาล่ะ
กระสุนหมดอ่ะ
<laughs> ไม่เดี๋ยวเสียไฟฉายอัน
มันต้องวิ่งอยู่สักทางหนึ่งแหละ
ผมเป็นผู้ถือครองไฟฉาย
ไอ้ไฟฉายน้ำไอ้เขาน้ำไอ้ไฟฉายน้ำ
มองไม่เห็นเลย
ปลา คนปลาตากแห้งน้ำ
ตกใจฟ้าผ่ามาเลย
ถ้าผมตายก็คือเสียไฟฉายนะผมบอก
สะดุ้งมาสองที
ไอ้คนไม่มีของกันน้ำเนี่ยไม่ดีไม่ดี
คุณ มีทางเดินคุณตรงนี้ทางเดิน
ไปก่อน
ทางเดิน
ทางเดิน
ลงไป ครูบาไม่ใช้ไฟฟ้าครูบาใช้พลังแสงอาทิตย์
ไปทางเดิน
เดี๋ยวคุณไปไหนคุณกลับไปไหนอ่ะ
นี่ทางเดินแล้วคุณอยู่ไหน
นี่ตรงทางนี้ตรงทางนี้ทางนี้นี่
เดินตามทางสินะ
ทางเลยนี่ไอ้รอด้วยรอคนถือปืนด้วย
ตัวอะไรวะเนี่ย
เราทิ้งคนถือปืนลังท้ายอ่ะ
รอคน
เรา
รอด้วยคุณรู้ทางนู้น
ปืนนี่ก็แบบอยู่
เฮ้ยเจอป้ายอีกแล้วโอ้สวัสดีครับผมChaRifVerครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไป
ของ
เปลี่ยน
ไปไป
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว